สวัสดีค่ะคำนี้ก็มาพอกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้นักก็ได้อืม น้ำปลาร้าซาวข้าวปุ้นค่ะน้ำปลาร้าน้ำพริกเผาจ้ะพี่น้องจ้าซาวข้าวปุ้นผักกระจะมีขึ้นช่ายค่ะแล้วก็ผักกะหล่ำแค่นี้ละค่ะมาจากสถานการณ์ก็เป็นกันใจกับฝากเป็นกำลังใจนะเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะจะได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดลงจ้าน้ำลายแตกแล้วค่ะพี่น้องจ้ามาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกันน้ำลายแตกจ้ามาจ้ามีแคบหมูน้ำค่ะ แซ่บๆกันนะเด้อจ้า หิวจ้ะหิวอาการหลังเลิกงานเนาะค่ะพี่น้องเบิ่ง น้ำปลาร้านัวๆเลยจ้ะสด อืม มีแห้ง แซ่บแซ่บแซ่บ สุดยอดสดอีกก่อนสดก่อน โอ้สุดยอดอีหลีจ้ะ อืม แซ่บแซ่บ มาเด้อจ้ะ อืมนัวๆเลยจ้ะ อืม อืม สุดยอด ปลาสนามแกงแซ่บๆ อืมสุดยอดเลยจ้ะ ใส่แตงดองน้ำ ครับ อืม สุดยอดเลยจ้ะ คุณค่า กระเทียมดอง มากินกระเทียม ที่เด็ดไปกว่านั้น สดน้ำปลาร้าจ้ะ ยำน้ำปลาร้าน้ำพริกเผาเนี่ยแซ่บอีหลี แซ่บในใจอีหลีจ้ะ เมนูหลังมางานจ้ะ เผ็ดด้วยจ้ะ แซ่บ ใส่น้ำพริกเผาใส่กะปิน้ำ เข้มข้นนัวเข้ากัน สวงเลยจ้ะ แคบหมู อืม เผ็ดได้ใจครับ แซ่บๆมาได้จ้ะ อืม เลิกงานไม่เมื่อย สดน้ำปลาร้าโอ้ยมีแห้งซืนสวงค่ะจ้ะ ฟื้นขึ้นชีพ <laughs> จ้า Natta ก็อิ่มแล้วค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้าจะได้ Natta ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับเพื่อนๆทุกๆท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอกินโชว์ของนัดเนาะค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะค่ะ ขอบคุณหลายค่ะ สวัสดีค่ะ